สวัสดีครับผมนันทพล มันเสือจากช่องฮัลโหลพาเพลินสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคุยเกี่ยวกับกรองบน นะครับไอชุดกรองบนเนี่ยมันเหมาะกับใครนะครับหรือว่าเพื่อนๆไปซื้อชุดกรองที่อื่นมาเนี่ยควรจะใช้งานยังไงบ้างนะครับมันก็ทำงานคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าอุปกรณ์อาจจะไม่พร้อมเท่ากับเราเนาะ ก็ต้องขายของกันหน่อยนะครับช่วงนี้นะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะ ชุดนี้นะครับมันสามารถเป็นได้ทั้งกรองและเป็นได้ทั้งออกซิเจนนะครับมันจะทำงานยังไงนะครับหรือว่าเพื่อนๆซื้อไปแล้วเนี่ยกำลังจะเริ่มใช้เนี่ยควรจะต้องดูแบบไหนบ้างนะครับชุดกรองบนก็ต้องกล่าวก่อนว่าชุดกรองบนเนี่ยมันเหมาะกับใครนะครับชุดกรองบนจะเหมาะกับเพื่อนๆเนี่ยที่ซื้อตู้แบบโล่งมานะครับแล้ว เริ่มเลี้ยงปลาแล้วมันเกิดอาการขุ่นนะครับไม่รู้จะทำไงให้น้ำมันใสเนี่ยระบบกรองมีความสำคัญนะครับ ระบบกรองเนี่ยก็จะแบ่งเป็นหลายประเภทนะครับอย่างกรณีที่เป็นกรองแขวนหรือว่ากรองแบบ ถังตั้งๆเนาะแล้วก็มีสายยางหย่อนลงมาเนี่ยกลุ่มนี้นะครับกรองแขวนหรือว่ากรองนอกแบบนี้เนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่เลี้ยงปลาจำนวนน้อยเลี้ยงกุ้งแคระนะครับหรือว่าเลี้ยงไม้น้ำเป็นหลักนะจะไม่เหมาะสำหรับคนที่เลี้ยงปลาที่เป็นพวกปลาทองหรือปลาที่มันขี้เยอะๆต้องทำความสะอาดบ่อยๆจะไม่ค่อยเหมาะนะครับ อย่างแรกแล้วเป็นการตัดสินใจเนาะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงเป็นปลาทองนะครับในตู้ 18-24 นิ้วชุดนี้นะครับเหมาะนะครับแล้วก็เป็นตู้โล่งนะชุดนี้ใช้ได้นะครับในงบที่จำกัดสบายกระเป๋าหน่อยนะครับก็สามารถซื้อชุดนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับอุปกรณ์ในชุดก็แน่นอนนะครับมีปั๊มมีกรองแล้วก็มีใยกรองมีแบคทีเรียให้นะครับก็สามารถเลี้ยงปลาได้เลยมาเริ่มต้นเลย ถ้าเพื่อนๆสนใจ อุปกรณ์นะครับผมจะแนะนำไปทีละอย่างเลยนะเริ่มต้นนะครับก็เพื่อนๆก็ต้อง เปิดมานะครับปึ๊บนะครับในชุดนี้มันก็จะมี อุปกรณ์กล่องให้นะครับอันนี้เราเรียกว่ากล่องกรองนะครับกล่องกรองนี่เราก็จะเปิดฝาปึ๊บนี่เปิดฝาออกมานะครับก็จะพบไปกับท่อนะครับท่อจะมีรูๆนะครับมีรูๆแบบนี้นะครับมีรูๆนะครับมีรูๆนะครับ รูตัวนี้เราจะไว้ด้านล่างนะครับเพื่อให้น้ำเนี่ยมันออกนะ เวลาถอดนี่ก็เป็นแบบนี้แล้วก็เสียบเข้าไปให้ ตามตำแหน่งมันนะเสร็จแล้วก็จะพบว่าใยกรองนะอ้าวคุณบูมทำไมใยกรองใส่แค่นี้ล่ะทำไมไม่ตัดให้มันเต็มเหตุผลเพราะว่าถ้าเราใส่ตัดใยให้มันเต็มไปเลยนะครับน้ำมันจะระบายไม่ออกนะครับมันจะติดขี้ปงขี้ปลามันจะระบายไม่ได้นะครับเพราะว่าช่องน้ำเนี่ยมันอยู่ด้านใต้นี้นะครับเราเลยตัดไว้เพียงเท่านี้นะครับ นั่นเองไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันล้นนะครับ แผ่นนี้นะครับก็เราจะเรียกว่าใยนะครับอันสีฟ้านี้ผมจะแถมไปให้นะครับเป็นใยหยาบนะครับใยหยาบเนี่ยสามารถฉีดล้างซักทำความสะอาดได้ซักก็คือซักน้ำเปล่าเฉยๆนะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากเลี้ยงปลาให้แบบไม่มีขี้ปลาเลยเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นใยละเอียดนะครับแต่ว่าต้องตัดทิ้งไปเรื่อยๆนะผมก็จะใช้เป็นใยหยาบให้เพื่อนแถมไปนะครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไปวัดแล้วก็ตัดให้ประมาณนี้เพื่อจะใส่ได้นะครับส่วนต่อมาก็คือจะมีแผ่นกั้นนะครับหินไว้นะครับจะเป็นแผ่นนะครับทีนี้ต่อมาก็คือเป็นอันนี้จะเป็นซีบาร์นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับ บางคนชอบซีบาร์บางคนชอบหินภูเขาไฟนะครับผมก็จะล้างทำความสะอาดในระดับหนึ่งแล้วก็เอาไปใส่ไว้ให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็จะใส่แผ่นอันนี้ไว้ให้นะครับแล้วเราก็ใส่แผ่นปุ๊บนะครับอ๋อลืมบอกนี่ไอ้ท่อฟ้าเอามาทำไมนะครับท่อฟ้าเนี่ยมีไว้นะครับเพื่อให้ตัวหินเนี่ยน้ำเนี่ยมันจะล้นถึงระดับนี้ก่อนนะครับมันถึงจะลงไปนะครับพอน้ำมันอยู่ในระดับบนเนี่ยนะครับพวกหินภูเขาไฟที่เราใส่ไว้เนี่ยมันก็จะ จมน้ำนะครับในการสะสมแบคทีเรียได้นั่นเองนะครับถ้ามันไม่มีท่อตัวนี้น้ำมันก็ไม่ถึงระดับของมันที่มันจะสะสมแบคทีเรียได้ตัวหินพวกนี้มันแห้งนะครับมันแบคทีเรียมันก็จะตายหมดนะครับเราเลยต้องทำไว้แบบนี้เราก็ใส่อุปกรณ์ไปครับ แล้วก็ใส่ใยครับเพื่อนๆนะเวลาถอดออกมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ ใส่ตัว ใส่ลงไปนะครับผมจะประกอบไว้แบบนี้ให้กับเพื่อนๆเลยนะเป็นลักษณะนี้เพื่อนๆก็ไปรัดยางนะครับพันธงพันเทปนะแล้วก็ออกซิเจนเนี่ยมันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆ เปิด น้ำเนี่ยอยู่ระดับต่ำกว่าตัวท่อนี่นะ เวลาน้ำเนี่ยมันลงไปเนี่ยมันก็จะดันอากาศลงไปนะครับเป็นออกซิเจนให้กับปลาเพื่อนๆไม่ต้องไปซื้อออกซิเจนเพิ่มแล้วนะครับถ้าซื้อชุดนี้ลงไปเลยอ้าวส่วนต่อมาคืออะไรนะครับ อึ๊บ นะครับมันก็จะ ก็จะเป็นตัวที่จับฐานนะตัวที่จับฐานนะครับเพื่อนๆก็มันจะมีช่องก็ใส่ นี่ ใส่ลงไปนะครับค่อยๆปึ๊บนะครับมันก็จะยืดได้นะครับยืดได้นะ ยืดได้เป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนต่อมาก็คือสายนี่นะครับอันนี้ก็คือสายที่จะข้างหนึ่งต่อกับปั๊มข้างหนึ่งก็ต่อกับตัวกรองนะนี่เราก็สอดเข้าไปลักษณะนี้นะครับ สอดลำบาก นะสอดเข้าไปปึ๊บนี่แล้วก็เสียบนะเราอาจจะเสียบ ต่อก่อนก็ได้ค่อยประกอบนะเนี่ย นี่แล้วเราอีกข้างหนึ่งก็ไปต่อกับปั๊มนะครับตัวยางก็ติดไว้ที่กระจกนะเป็นลักษณะนี้เราก็จะวางขวางไว้กับกระจกนะ เราก็บิดท่อเอาเป็นลักษณะนี้นะครับ มาดูเรื่องตัวท่อตัวปั๊มกันแล้วกันนะ อุ้ย อุปกรณ์ที่มันจะอยู่ในถุงของปั๊มนะครับ ก็จะมีตัวนี้ ไอ้นี่เป็นที่พ่นน้ำนะ เราไม่ได้ใช้ เก็บ ไอ้นี่ก็คือตัวที่ผมใส่ท่อซีหุ่นไปแทนแล้วเป็นท่อเกลียวนะ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ <coughs> นะ ตัวต่อมาก็คือสายยางอันนี้นะครับ อันเนี้ยเราก็ไม่ได้ใช้นะครับ แต่เดี๋ยวจะบอกให้วิธีการใช้มันนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวโอ๊ย ตกไปหมดนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นี่สามารถถอดได้เอาไว้ติดข้างกระจกนะ เพื่อยึดตัวปั๊มไม่ให้มันสั่นนะครับเราก็ไปปั๊มข้างกระจก แล้วก็ตัวนี้นี่ไออันเล็กๆเนี่ยนะครับ อันเล็กๆนี่อันเล็กๆนะอ่ะ โอ้ยชุบ มันโฟกัสช้านิดนึง <laughs> กล้องอ่ะไออันเล็กๆเนี่ยเราจะมาปิดด้านข้างนี่ด้านข้างตรงนี้นะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมด้านข้างเราก็ไปปิดชึบกดไปนะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เราใช้นะครับอุดไว้เพื่อไม่ให้หัวปลามันเข้าไปติดในใบพัดนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากถอดอุปกรณ์นี้ทำความสะอาดนะครับ เพื่อนๆก็แค่บิดให้มันลงล็อก เห็นไหมมันจะมีล็อกของมัน แล้วมันก็จะหลุดได้นะครับ หลุดออกมานะครับ มันจะมียางอยู่ด้านในห้ามหายนะ แล้วก็ตัวใบพัดนะครับ แต่จริงๆเราก็ไม่ต้องถอดขนาดนี้ก็ได้นะครับ เวลาใส่เนี่ยมันก็ใส่ตามล็อกมันนะครับ นะใส่ตามล็อก ของมัน เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นลักษณะนี้ปุ๊บแล้วเราก็ต่อกับสายยางทางนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เอ้า ในรูปมันไม่ได้เป็นแบบต่อแบบง่าย ๆ แบบนี้นะ ในรูปมันไม่ได้ต่อง่ายๆอ่ะ มันจะต่อจากด้านข้าง เพราะอะไรนะครับ นี่เราก็จะต่อแบบนี้ นี่เราก็ไปต่อกับกองข้างบน เป็นลักษณะนี้นะครับเป็นลักษณะนี้ น้ำเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นสายยางอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ถ้ารูปข้างกล่องเนี่ยหรือว่า ปั๊มกองที่เขาทำกันอยู่นะ ก็คือว่ามันจะไม่มีตัวอุดด้านข้างครับเพื่อนๆ พอมันไม่มีตัวอุดด้านข้างเนี่ย เวลาต่อสายยางอ่ะ มันจะไปต่อด้านข้าง มันไปต่อด้านข้างอย่างนี้ใช่ไหมแล้ว ก็จะใส่สายยางเล็กๆ ใส่จุกด้านข้าง นี่อย่างนี้จับคู่กับ สายไฟนะครับ แล้วตัวนี้ก็ออกแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้ามันเป็นแบบเนี้ยนะ ถ้ามันเป็นไอ้สภาพนี้นะครับ น้ำที่มันพ่นอยู่ปลายเนี้ยแรงมากนะครับ มันทำให้ปลาเนี่ยหมุนติ้วติ้วติ้วเลยนะครับ ปลาก็จะเหนื่อยนะครับ ก็จะเกิดอาการเจ็บป่วยนะครับ ผมลองมานานละไม่ work นะครับ ถ้าเราปล่อยให้น้ำมันพ่นอยู่ในตู้อย่างเงี้ย ในขณะที่มันเป็นตู้ 24 นิ้ว เรียบร้อยนะครับ ไม่เหมาะ ผมแนะนำให้เก็บสายออกซิเจนไปนะครับ เพราะว่าเรามีกรองบนอยู่แล้ว เดี๋ยวมันก็เกิดออกซิเจนได้นะครับ เก็บไปเลย ย้ายสายนะครับมาติดด้านหน้า ออกทางเดียวพอแล้วเอาที่อุดนี่ห้ามหายตัวนี้สำคัญนะครับมียี่ห้อเดียวที่มีตัวอุดนะไปอุดด้านข้างปึ๊บ ถ้ายี่ห้ออื่นไม่มีตัวอุดต้องเอาเทปหรือว่าเอาอะไรมาอุดแทนนะครับนี่เป็นแบบนี้แล้วเราก็ต่อเข้ากับกรองนี่แบบนี้เลยนะครับน้ำมันก็จะวนทางเดียวนะครับก็คือขึ้นนะครับ ไป เข้าในกรองสุบ เดี๋ยวผมใส่ก่อนนะ เราก็จัดสายนะมันเป็นข้อขด ขึ้นแบบนี้นะครับเป็นลักษณะนี้เลยเพื่อนๆนะน้ำมันก็จะตกทางนี้ทางเดียวนะครับถ้าเรา เติมน้ำไว้ใต้ปากท่อเนี้ย ปากของท่อเนี้ยมันก็จะเกิดออกซิเจนได้เพราะน้ำเนี่ยมันจะดันอากาศลงไปนะครับก็จะเกิดออกซิเจนได้โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องซื้อออกซิเจนนะครับแบบในคลิปนี้เลยนะเป็นปลาที่เราเลี้ยงอยู่นะเป็นพวกเสือเยอรมันนะเสือซูมาตาอะไรเงี้ยนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยที่ผมจัดตู้ไว้นะครับเราก็ใช้เพียงแค่กรองบนเท่านั้นเองก็ทำให้น้ำใสได้แบบนี้แล้วเลี้ยงปลาได้แบบนี้แล้วมีออกซิเจนด้วยไม่ต้องซื้อออกซิเจนเพิ่มนะครับ กรองบนอันนี้เลยนะครับฟาร์มนะ อันนี้เป็นชุดกรองบนนะครับของทางพาเพลินของเราเองนะครับเป็นชุดแบบสำเร็จรูปนะครับซื้อชุดเดียวจบนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่ต้องการออกซิเจนนะครับหรือว่าต้องการที่จะแบบทำให้น้ำของเพื่อนๆใสนะต้องการระบบกรองเนี่ยชุดนี้จบเลยนะครับในราคาปกติ590 บาทจะเหลือเพียง490 บาทเท่านั้นเองเพียงสั่งผ่านเพจนะครับพาเพลินอะควาติกนะครับแล้วก็พิมพ์เข้ามานะครับว่าติดตามมาจาก YouTube นะหรือว่า Subscribe ของเรานะครับชุดนี้ก็จะลดไป100 บาทเลยนะครับเป็นชุดที่ผมเลือกแล้วก็นำมาประกอบเป็นชุดนะครับเพื่อนๆสามารถซื้อชุดนี้นะครับจะมีกล้องมีปั๊มนะครับแล้วก็จะมีใยกรองเพื่อนๆก็สามารถเลือกเป็นใยละเอียดหรือใยหยาบได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญตามแบคทีเรียแห้งด้วย1กระปุกนะครับในชุดนะครับเพียง490 บาทนะครับจากปกติ590 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจชุดกรองบนของเราก็สามารถสั่งมาได้เลยทางเพจพาเพลินอะควาติกนะครับแล้วก็พิมพ์เข้ามานะ ก็จะได้ส่วนลดด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆสงสัยในเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับปลาก็พิมพ์สอบถามเข้ามาทางเพจพาเพลินอะควาติกได้เลยนะครับเพื่อนๆผมอาจจะตอบช้านิดนึงนะครับเพื่อนๆก็ต้องเข้าใจนิดนึงเพราะว่าเราดูแลกิจการอย่างอื่นด้วยนะครับถ้าเรามีเวลาเราก็จะรีบมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับแน่นอนนะครับไม่ว่าจะทางYouTube นะครับหรือว่าทางเฟซของเรานะครับผมก็จะยินดีที่จะตอบนะครับแล้วก็ถ้า เพื่อนๆต้องการสนับสนุนเราซื้อสินค้าให้เราบริจาคให้เราหรือว่ากด Subscribe กดไลค์ให้เราเราก็ดีใจมากๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย